สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ พามาดูฟักทองนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันว่าฟักทอง ที่ได้อัปเดตไปครั้งที่แล้วลูกแรกนะคะ เป็นอันว่าไม่ได้ผลนะคะ เน่าเสียนะคะ ก็มาได้ลูกนี้แทนนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วยลุ้นกันหน่อยนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มามีนี้ต่อนะคะ อันนี้เพิ่งจะผสมเกสรไว้นะคะ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังเป็น เพิ่งจะติดมาว่าเป็นดอกตัวเมียนะคะ ให้มีลูก ให้เห็นลำไรลำไรนะคะ นี่ค่ะ ต้องตามต้องตามเถานะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มมีดอกติดที่เป็นดอกตัวเมียนะคะ ก็ยังต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะ ติดหรือไม่ติดนะคะ อ้าว อันนี้ทำไมดอกเป็นแบบนี้ เป็นรูพรุนๆ เหมือนตัวอะไรกิน โห มีน้ำขังด้วยค่ะ มีน้ำขังดอกเลย ต้องเอาออกไหมคะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวลูกเขาจะเน่าอีกหรือเปล่าคะ แกะออกแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเขาจะติดหรือเปล่านะคะ ลูกสำหรับลูกนี้ วันนี้ก็มาดูความคืบหน้าของฟักทองนะคะ เลื้อยไปเถายาวๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมัน มะนาว ลูกก็ยังใหญ่ๆอยู่ยังพอมีให้กินนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มมีเพลี้ยน้ำมันลงนะคะ เดี๋ยวจะต้องใช้น้ำขี้เถ้ามาฉีด ก็ยังมีให้เห็นบ้างนะคะสำหรับมะนาวของบ้านไร่วังพยอม ส่วนตรงนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ไม่ค่อย จะดีเท่าที่ควรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นแปลงหอมที่ปลูกใน ในกระจาดนะคะ ตัดกินหลายรอบก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ จนตอนนี้นะคะนี่ค่ะ มีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ชัดเลย นี่ค่ะ ตอนนี้หอมก็ยังกินไม่หมดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแปลงผักคะน้านะคะ นี่ค่ะ ต้นพอได้เห็นแล้วนะคะ ใบเริ่มพอได้สวย ใบไม่เหลืองเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีใบพรุนๆพ่อยังมีหนอนมามองอีกนะคะ ส่วนแปลงตรงนี้ก็ยังเป็นผักกาดเขียวนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ มันจะว่าโดนหนอนกินไปมั่งนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่บ้านไร่วังพยอมได้ เอาเม็ดมาจิ้มจิ้มไว้ใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตอนนี้เริ่มมีเพลี้ยระบาดลงแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เริ่มมีเพลี้ยอ่อนลงแล้วนะคะ ถ้าใครปลูกผักอยู่คอยสังเกตดูนะคะ ตอนนี้เริ่มมีเพลี้ยอ่อนระบาดลงมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ เริ่มมีเพลี้ยอ่อนในแปลงผักแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะต้องใช้น้ำขี้เถ้าฉีดพ่น นี่ค่ะ เริ่มลงเยอะเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ นี่คือเพลี้ยอ่อนนะคะ ที่จะลงเกาะกินตามพืชของเรานะคะ ผักของเราก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ จะหยุดชะงักเลยนะคะ ใบเขาจะเริ่มหงิกงอนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือแตงกวานะคะ แตงกวาเริ่มติดดอกแล้วนะคะ เริ่มติดผลด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่ชื่นใจมากๆเลยที่บ้านไร่วังพยอมสามารถปลูกแตงกวาแล้วออกดอกมีลูกได้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนลูกที่อัปเดตไปครั้งที่แล้วว่าดีใจนั้น นี่ค่ะ เขาได้โดนแม่ไก่ปุ้นของบ้านไร่วังพยอมกัดกินไปแล้วนะคะ นี่ก็ยังพอมีนะคะ ต้องดูแลอย่างดี อย่าให้มีอะไรมารบกวนเป็นเด็ดขาด ไม่งั้นก็จะอดกินอีกตามเคย ส่วนตรงนี้ก็เป็นบวบนะคะ เป็นบวบเหลี่ยม ซื้อพันธุ์มาแต่ตลาด นี่ค่ะ เริ่มติดดอกเล็กๆแล้วนะคะ ตุมๆแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีแมลงมีเต่าคอยรบกวนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือต้น ดอกข้าวสารนะคะ อันนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ เป็นคนให้พันธุ์มา ต้นก็เพิ่งจะแตกขึ้นมาได้เล็กน้อยพอดีมากระทบหนาวนะคะ แต่เป็นพืชที่โตช้ามากๆเลยค่ะ และตัวแมลงพวกผีเสื้อนี่ชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกเม็ดใหญ่หรือที่เขาเรียกว่าพริกหยวกนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งบำรุงใหม่นะคะ ก็เริ่มจะแตกยอดมาตอนนี้ก็เริ่มมีเพลี้ยลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มติดดอกนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีเพลี้ยลงให้หงิกเหลืองอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ